ลูกเล่นใหม่ก้าวไกล เปลี่ยนแผงหวยเป็นแผงขายนโยบาย การันตีเลือกแผงนี้เหมือนเลือกรางวัลที่ 1
รู้ไหมรู้ป่ะ
รู้ไหมรู้ปะ มีสีสันมาแจกจ่ายทุกครั้งกับพรรคก้าวไกลในทุกๆพื้นที่ที่ไปพบปะประชาชน โดยเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้ลงพื้นที่กรุงเทพ ย่านประตูน้ำ ตลาดจตุจักร เพื่อไปแนะนำนโยบายหลักของพรรค ในวันนั้นเนี่ยคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและสมาชิกพรรคก้าวไกลมีลูกเล่นใหม่ที่ชวนคนใกล้ไกลแวะมาเยี่ยมชมด้วยการดัดแปลงแผงลอตเตอรี่ให้เป็นแผงขายนโยบายของพรรคเพื่อให้ว่าที่สสกรุงเทพได้นำไปเสนอต่อประชาชนในพื้นที่อื่นๆค่ะ โดยแผงนโยบายของพรรคก้าวไกลนี้มีจำนวนทั้งหมด 5 แผงประกอบด้วย 1. แผงการเมืองดี เช่น นโยบายรัฐโปร่งใส ไร้กลโกง กองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ตำรวจอยู่ข้างประชาชน ระบบราชการฉับไว 2. แผงปากท้องดี เช่น นโยบายเงินเด็กเล็ก 1,200 บาทต่อเดือน เยาวชนได้คูปองเปิดโลก สูงสุดปีละ 2,000 บาท ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทันที 450 บาทต่อวัน ปรับขึ้นทุกปี ผู้ประกอบการ SME ได้ทุนตั้งตัว 200,000 รายต่อปี เงินผู้สูงวัย 3,000 บาทต่อเดือนค่ะ 3. แผงมีอนาคต ได้แก่ นโยบายยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร สมรสเท่าเทียม ปลดล็อกเหล้าเบียร์ ปฏิรูประบบที่ดิน กำหนดเพดานก๊าซเรือนกระจก ปฏิวัติหลักสูตรการศึกษา และอุดหนุนรถ EV ค่ะ 4. แผงหวยนำเสนอนโยบาย หวยใบเสร็จ ซื้อสินค้าจาก SME ลุ้นได้เงินล้าน 5. แผงหวยแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพที่พรรคก้าวไกลรับรองแล้วจำนวน 30 คนสำหรับลูกเล่นครั้งนี้ของพรรคก้าวไกลที่ว่าเหมือนแผงขายหวยนั้น ก็เพราะถ้าหากประชาชนสนใจนโยบายใด สามารถหยิบแผ่นพับนโยบายนั้นกลับบ้านได้เลยค่ะ ซึ่งนัยยะของความหมายก็เสมือนว่ากาก้าวไกล การเมืองดี ปากท้องดีมีอนาคต เหมือนถูกรางวัลที่ 1 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ทุกการเลือกตั้งคือโอกาสสร้างความเปลี่ยนแปลง ขอให้ประชาชนมอบความไว้วางใจให้พรรคก้าวไกล ผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ปิดสวิตช์3 ปอ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับกลยุทธ์แนะนำนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลรูปแบบใหม่ ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมติดตามช่อง The States Times Y World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ และอยากให้เรานำมาเล่าสู่กันฟัง ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ